สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ่ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะครับวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสอง เดือน สิบสอง
โอ้โห เตรียมกระเป๋าตังค์รอเลยนะคะวันนี้
จริงๆ บางคนบอกว่าล้มละลายตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเออคูปองส่วนลดเยอะทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้อยากจะชวนไปเที่ยวช็อปชิมชิวในช่วงฤดูหนาวหากคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่ามีเวลาไม่เยอะอยากจะไปใกล้ๆเขื่อนขุนด่านปราการชลนครนายกตอนนี้รอต้อนรับคุณผู้ชมแล้วครับ
โอ้
อยากจะชวนไปเที่ยวที่นี่เลยช่วงหน้าหนาวแบบนี้เขื่อนขุนด่านสวยมากนะอยากพาไปช็อปชิมชิลท่ามกลางธรรมชาติกันที่งานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรนะครับอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกเริ่มวันนี้วันแรกนะพฤหัสบดีที่สิบสองธันวาคมนี่แหละแล้วก็ไล่ไปสิบสาม
โอ้ ค่ะ
สิบสี่นู่นเลยสิบห้าธันวาคมนี้นะครับจัดไปเลยสี่วันเต็มๆนะพบกับของอร่อยสินค้าคุณภาพแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของใช้สินค้าออร์แกนิกของที่ระลึกงานหัตถกรรมแล้วก็สินค้าต่างๆอีกมากมายจากทั่วทุกภูมิภาคกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้าน
โอ้โฮ
มารวมกันไว้ในที่เดียวที่นี่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งงานนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงกิจกรรมเวิร์กช็อปแสดงดนตรีในสวนแล้วก็มีกิจกรรมสาธิตการประกอบอาหารจากเชฟชื่อดังหลายคนด้วยกันแล้วไปพบกันนะครับที่งานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มโอ้โห
อืม โอ้ยาวๆตลอดทั้งวัน
สิบสองชั่วโมงเต็มๆยาวตลอดทั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิชัยพัฒนาไปช็อปชิมชิลท่ามกลางธรรมชาติด้วยกันนะครับ
อืมครบครันเลยนะทั้งช็อปทั้งชิลทั้งทั้งอะไรนะ
อืม ชิลด้วยเออ
ชิลด้วยแล้วก็ชิมด้วย
ใช่โอ้โหแล้วบรรยากาศเขื่อนขุนด่านช่วงนี้คือแบบ
เย็น
ฟินนะเออถ้าเกิดไปตอนเช้าอากาศก็เย็นหน่อยกลางวันก็อุณหภูมิปกตินิดนึงแต่มีกิจกรรมเยอะ
ๆอืม ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนก็อู้เย็นขึ้นอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหน่าไปอะแล้วขับรถไม่ไกลด้วยนะอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่นิดเดียวจริงๆค่ะแต่ว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ใช่ อืม จริงครับ
เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริงๆค่ะเหมือนหนุ่มคนนี้ขับรถจะถึงบ้านแล้วเชียวแต่ปรากฏว่าจู่ๆชนน้องหมากลางถนนหม้อน้ำแตกเลย
โอ้โห ผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าภาวะโลกร้อนขึ้นนั่นเองครับ
อืมทำลายนะแป๊บเดียวแต่ฟื้นฟูนะใช้เวลานานหลายสิบปีเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ขยับกลับมาที่บ้านเราค่ะร้อนเหมือนกันแต่เป็นวัยรุ่นหัวร้อนค่ะยิ่งดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแหมยิ่งองค์บากเข้าสิงงานงิ้วเพิ่งจัดเป็นวันแรกเลยเมื่อวานนี้แต่กลุ่มวัยรุ่นตีกันสนั่นจนต้องประกาศยุติคืนนี้พักก่อนค่ะ
อืม
ขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ย
อืม
เออเดี๋ยวนี้เนี่ยดัชนีดาวโจรเยอะจริงๆค่ะเมื่อวานนี้แม่ไข่มุกเพิ่งส่งมาในไลน์
เออ
ในหมู่บ้านอ่ะขาร่มพ่อค้าแม่ค้าคืนเดียวหายเกลี้ยงตลาด
มันเป็นเหล็กไง เออมันเอาไปขายได้
โอ้โหแบบนี้เห็นแล้วก็หวาดกลัวจริงๆนะไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ต้องช่วยกันสอดส่องแล้วก็ฝากพี่เจ้าหน้าที่ด้วยความหวังเดียวของประชาชนนะคะอ่ะแต่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยต้องสู้
ครับ
ชีวิตนักสู้ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อว่าป้าหนูเล็กไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาแม้ร่างกายจะไม่ครบสามสิบสองค่ะ สู้ชีวิตค่ะป้าหนูเล็กหรือว่านางสาวบุญมีอายุห้าสิบแปดปี
ควรได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะขอให้คุณป้าขายดิบขายดีนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์ทำเอาชาวบ้านผวาหน่อยหนุ่มคนนี้จัดว่าเป็นตัวตึงประจำถิ่นเลยแต่วันดีคืนดีจู่ๆถือมีดออกมาแล้วก็ไล่ตระเวนลักขโมยหาเงินคิดว่าบ้านเดือดร้อนโถ เอาไปเสพยาครับ
อยากออกไปใช้ชีวิตแต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้านไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูต้าโกลพร้อมเจ็ดสิบเท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรงผิวดู glow ใสกระจายแสงในเจ็ดวันพร้อมไปต่อใหม่เวสลี
ซื้อประกันรถยนต์ผ่านเรา
เลี้ยวเอาเลยแล้ว
ประกันชั้นหนึ่งเลยครับพี่เมียพี่ขับก็ซ่อมให้เหมือนกัน
แนะนำตรงจุดผ่อนได้ด้วยประกันติดโล่โทรหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
เชื่อไหมครับผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายในสิบห้านาทีด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชรน้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
วงเงินที่เหลืออยู่ในบัตร
ไม่เอาเกะกะ
อันนี้
เอา
บัตรติดล้ออยากรู้สแกนเนี่ย
เบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า สิบห้า ล้านบาทลุ้นเต็มแขนเต็มคันเต็มมือเต็มคอเต็มแขน add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคเต็มเต็ม
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ผู้นำต้องไม่หยุดค้นหาบทบาทใหม่ๆ ใหม่ Fortuner Leader S ยกระดับบทบาทผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิต Toyota Fortuner Trust of the Leader
เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ส้มห้างส้มโอ
รถ อี วี มีแต่ซ่อมห้างพี่
คิดไม่ตกเรื่องประกันรถเข้าเว็บกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ซื้อประกัน อี วี วันนี้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้กรุงศรีออโต้
หกโมงสิบนาทีกลับมาช่วงนี้ลงใต้ไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อยภูเก็ตหนึ่งวันพันกว่าเรื่องครับ
น่าจะเกิน
เป็นเมืองท่องเที่ยวเออครั้งนี้เป็นเหตุการณ์วุ่นวายชุลมุนไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอายุอานามประมาณแค่สักยังไม่ถึง สี่สิบ ปีดีเลย แต่ปรากฏว่าไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของตำรวจกับรปภรวมกันเนี่ยเป็นสิบคนยังเอาไม่อยู่เลยครับ กินก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
โอ้น่าจะอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่านะคะไม่รู้เลยว่าระหว่างคนกับผีอะไรจะน่ากลัวกว่ากันค่ะเหมือนกับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันที่ลำปางค่ะชาวบ้านผวาเลยเมื่อนักศึกษาสาวข้างห้อง กรี๊ดทุกวันไม่รู้กรี๊ดอะไร
เออ
แล้วอยู่คนเดียวพูดคนเดียวค้นตัวอีกทีเจอยันล้างป่าช้าค่ะ คงเหลือแต่ร้องเดียวแล้วค่ะร้องไห้
ใช่
ร้องไห้ไม่มีใครเห็นที่ไหนนะจังหวัดอุดรธานีอ่ะก็ทำตามที่พูดไว้ด้วยนะคะเพราะว่าคนที่เขาต้องอาศัยอยู่กับคนที่มีปัญหายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทีนี้อาจจะป่วยตามๆกันไปหรืออาจจะต้องสูญเสียถึงชีวิตนะคะครั้งนี้ยังดีที่สูญเสียแต่ทรัพย์แต่ทางที่ดีไม่สูญเสียเลยจะดีเสียกว่าค่ะขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องกลับมาที่กรุงเทพมหานครค่ะแหมหัวร้อนเหมือนกันนะที่นี่เพราะว่ารถตู้เนี่ยเขาจอดรับผู้โดยสารอยู่ปรากฏว่าตุ๊กๆข้างหลังรอไม่ไหวด่ากราดทำวงแตกเลยค่ะ
ผมว่าไม่มี